สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 9
ทัน
ธันวาคม พ.ศ. 2564 ไปงานวิชาภาษาไทย
นักเรียน
นักเรียน
เขียนคำ
เขียนทำ
ให้ตรงกับ
ให้ตรงกับ
ภาพ
ภาพ
ที่กำหนด
ที่กำหนด
ให้
ใช่แล้ว
นำมา
นำมา
แต่ง
แต่ง
ประโยค
ประโยค
ขนุน
ถนน
จรวด
จรวด
ขนม
ขนม
ขโมย
ขโมย
ฉลาม
กระหนาม
ถนน
ถนน
เมล็ด
บัตรเด็ด อาหาร
ไอศ
ไอครีม
ครีม
ครีม
ไอศกรีม
ไอครีม
ผลขนุน
คุณขนุน
มีลักษณะ
มีแต่คณะ
มี
มี
ลัก
ลัก
ษณะ
ษณะ
คล้ายกับ
คล้ายกับ
จำปาดะ
จำปาปะ
ดะ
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 จรวด
จรวด
เป็นยานพาหนะ
เป็นฐานะ
เป็น
เป็น
ยาน
ยาน
พาหนะ
พาหนะ
พา
พา
หนะ
นะ
เพื่อการ
เพื่อการ
เดินทาง
เดินทาง
ขึ้นสู่
ขึ้นสู่
อวกาศ
อวกาศ
อว
ว
กาศ
กาศ
ฉัน
ฉัน
ชอบ
ชอบ
ทาน
ทาน
ขนม
ขนม
ไทย
ไทย
ทุกชนิด
ทุกชนิด บ้านของฉัน
ติด
ติด
เหล็กดัด
เหล็กดัดเพื่อ
ป้อง
ป้อง
กัน
กัน
ขโมย
ขโมย
หู
หู
ฉลาม
ฉลาม
เป็นครีบบน
เป็นครีบหน
เป็นครีบหลัง
เป็นหลัง
เป็น
เป็น
ครีบ
ครีบ
หลัง
หลัง
ของ
ของ
ปลาฉลาม
ปลาฉลาม นักเรียน
ต้อง
ต้อง
ข้าม
ข้ามถนน
ตรง
บน
ทาง
อา
ทาง
ทาน บางไง ฉันชอบ
ชอบทาน
ทาน
เมล็ด
เมล็ด
ทานตะวัน
ทานตะวัน
เพราะ
เพราะ
มี
มี
วิตามิน
วิตามิน
วิ
วิ
ตา
ตา
มิน
มิน
และ
และ
แร่ธาตุ
แร่ ธาตุ
อาชีพ
อาชีพ
ทหาร
ทหาร
เป็น
เป็นอาชีพ
ชีพที่
ที่
ต้อง
ต้อง
เสียสละ
เสียสละ
เสีย
เสีย
สละ
อะอะ
สละ
ตะนะ
ละละ
ละ
เสียสละ
ตะอะ
ละ
ดะ
ฉันซื้อ
ฉันซื้อ
ไอศกรีม
ไอศกรีม
ให้
ให้ ครีม เด็กหญิงตวงพร พัฒนชูจำป.3 เพชรที่7เลขที่ค่ะสวัสดีค่ะ